ไหนตัวเฮียอะไรไอ้สัตว์
กดเลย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 
กูกดแล้ว
เอรันดอร์
มึงเจอกูป้อมแม่ไอ้เหี้ย มึงรู้ว่ามึงวิบวับวิบวับกูดันชนะทุกตา
เดี๋ยวกูจะรีบไปหาป้อมมึงเลย ไอ้ดิวป้อมกูไปครึ่งหลอด
ไอ้เหี้ยนี่
วิบวับวิบวับแฟนผมติด
<coughs> มหาสมุทรกับไอเอลโง่ๆ
มึงดูหูกูด้วยมึงให้เกียรติหูกูด้วยไอ้สัตว์
ไม่เกลียดกูไม่เกลียดว่ะ
โดนหมากัดหูไอ้เหี้ยดูดิสัตว์เฮ้ย
ศึกมหาสมุทร
ดู
คนชนเทพ
คือมึงว่ามึงเป็นคิวกดแล้วมึงจะโหดใช่ปะไม่ใช่ครับคุณคิดผิด
โมไอ้เหี้ย คนชนเทพมาแล้ว
มาเถอะ
ผมไอ้ตัวปลาไหลนั่นมันกากมาก
ใช่ ตัวปลาไหลชนเขื่อนนะเฮีย ออกมาดิ
คุยอะไรคุยอะไรไอ้สัตว์คุยอะไรคุยอะไรคุยคุยอะไรคุยอะไรค
เอาเลยเอาหรูเอาหรูเอาหรูเอาหุรูเอาหรูเอาหรูเอาหรู
ยอะไร คุยอะไรไอ้สัตว์
ทำไมล็อกคลิปวะ โอ้ยเจ็บเนาะ
ไอ้เหี้ยมึงเล่นไกลไอ้สัตว์มึงเล่นไกล
ใช่ไหมใช่ไหมเห็นไหมไปไหนอ่ะเอากลับบ้านแล้วเหรอ
ใช่กูกลับแล้ว
มั่นใจจังวะ
ฮะ <laughs> ตั้งใจพูดไม่สนุกดีไว้เหี้ย
ตานี้มันต้องตาเหมือนตาอื่นที่หน้า
เข้ามาดี
เอ้ยมึงออกไปสัตว์เดี๋ยวขอฟาร์มก่อนแป๊บนึงขอฟาร์มแป๊บนึง
อยู่ในป้อม อ่ะ
นะ
ขอฟาร์มเหรอขอฟาร์มมาเหรอ
คุย
ขอฟาร์มมาเหรอขอฟาร์มมาเหรอฟาร์ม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 กูไม่รังแกคนนะเจ นี่เหรอครับนี่เหรอครับที่จังหวัดเจระดับจังหวัดน่ะ
เปล่าไอสัตว์กูแค่มาเล่นตัวนี้เฉย กะว่าจะไม่ลอยป้อม
มันจะไฟก็แพ้มูหลาดกู โคตรสะทุนแมว
คุยอะไรสัตว์
เข้ามาดิ เออแรงว่ะแรงว่ะกูก็แรงกันแหละ
มึงเข้ามาไอสัตว์มึงเข้ามามึงเข้ามา
ไม่ป้อม <laughs> เข้ามากูไม่ได้เล่นลูบูมันเก่าแล้วเล่นลูบูมึงเจอกูแน่ไอ้สัตว์เข้าไปหาป้อมมึงแน่ดิ
มึงเข้ามาไอ้เหี้ยมึงเข้ามามึงว่ามาไอ้เหี้ยมึงเข้ามาอีก
ไม่มาไม่มาไม่มา
กูรู้ว่ามึงด่าในใจว่ากูโง่เขาว่ากูไม่เข้าไปหามึงเขาว่ากู
อ้าว
ฟาร์มคลิปก่อน
ไม่หรอกกูคง
กูรู้
ไม่กูชื่อลูบู
โอ้โอ้โอ้ไอ้โมขี้โมไอ้เหี้ย มึงเข้ามาไอ้หนู
เอาไปละ
อันตีพร้อมละ
พักไปเอาไม่เข้า
โอเคกูหนีละ
เอาหนีเหรอ
บอกแล้วตานี้มันแตกต่างตาอื่น
เอาหนีเหรอหนีไหมทำไมหนีทำไมเข้าป้อมบ่อยจังอ่ะไม่เข้าเลยโอ้ไอ้เหี้ยแม่ง เอามาดิเพื่อน โอ้อยู่นี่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 บีบับบีบับบีบับ บีบับบีบับไงบีบับพูดมาเลยบูบีบับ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 
โอ้ยเฮียกูตาย กูยังดูท่าทางมันไม่ออกเลยว่ามันต้องเดินตอนไหนตอนที่มันจะตีป้อมนี่แหละ
ไหนบอกว่ามึงจะฆ่ากูไง
กะ
บีบับบีบับบีบับ ผลักออกไปไปหามัน แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็บีบับบีบับแล้วก็กลับไปหลังมัน
ทำไมมันแหลกวะ
บีบับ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 แล้วก็หนีตรงนี้แล้วก็ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเรียบร้อยบีบับบีบับบี
เดี๋ยว แหลก รอของกูเต็มก่อนไอ้เหี้ย
ก็แหลกมั้ง กูก็แหลกอยู่นิดนึงมั้งนะ
ให้มันแหลกวะ
ไม่รู้ว่ะน่าเกี่ยวอาชีพมั้งเพื่อน
กูว่ามีคนคอมเมนต์นี้เหี้ย
บีบับบีบับ เอาอะไรต่อดีนะที่มันแป๊บๆกว่าเดิมที่มันเร็วๆกว่าเดิมป่ะ รองเท้าวิ่งเร็วก็ รู้ไหมพวกแม่งแบบไอ้ดิวเพิ่งออกมาเองเลยมันเล่นกูครึ่งหลอดแล้ว บีบับบีบับนะบีบับนะเนี่ย
เสียตีไปเหี้ยมึงเสียเอ้ย
อะไรของมึงบ่นเหี้ยอะไรแบบ
คุยอะไรคุยอะไรคุย
นั่นจะไม่
คุยอะไรเหี้ยคุยอะไรคุยอะไร
พักไป
คุยอะไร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 
โอ้โหแม่งแรงว่ะ
กูให้โอกาสให้มึงกดยอมแพ้
ดูดิคนไก่กดมึงกดสตันมึงกดจะยึดป้อมกูเหี้ยว่าแล้วป้อมยิงมันลูกโอ้ยเจ็บจังพ่อ มาแล้ว กูมาแล้วไอ้ไก่ปลาไหลโง่ๆปลาไหลชนเขื่อน
<laughs> มึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามา
ไม่เข้าหรอกไอ้สัตว์
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เข้ามาดิก็มาหากูดิ ไก่ป๊อหรือเปล่าใช่ไก่ไหมหรือว่าป๊อจังอ่ะหรือว่าไก่เกิน
ปากดีปากดีรู้ไหมว่าคนปา
กูไก่
กมากมันจะตายก่อนเสมอ
มึงคิดกูดูคิดกูสกอร์โคตรแรง วิบวับวิบวับ
วิบวับอะไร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 
วิบวับ
วิบวับอะไรวิบวับอะไร
เอ้ยมัน เอาตายเหรอโง่ กู โคตรได้
ไม่ กูยังไม่ของกูยังไม่เกิด
กู มึงโง่ไงเหี้ยมึงต้องทำใจเหี้ยมึงแบบไปช่วยกูอะแบบกู
โอ้ยขี้โม้ไอ้เหี้ย
เอาปั๊มเลยแล้วกันนะ
เอาป้อมมึงไก่
ดิปั๊มมาเนาะ
กูต้องเอาป้อมมึงก่อน มาละ
รู้สึกว่าเพิ่งได้แค่2 เดือนกินได้2 เดือน
แน่นอนว่ากูสกินมันกว่าเดิม วันนี้พี่ก็จะมา
คุยอะไร
โอ้ยเหี้ยมันเป็นเหี้ยอะไรกับแมวมึงเห็นแมวมึงก็บอกคนอื่น มันงาคนละเกม เกม
เอาเรื่องแม่ง
ฉันจะไปวิบวับ
อะไร
ปลาไหลชนเขื่อน
เพราะว่ามันเอะเลาะ
ออกไป ไปออกไปออกไปออกไปนะออกไปเดี๋ยวนี้นะ
ทำไมพี่เล่นเหินอ่ะ
โอ้ยมึงอยู่หุบปากไอ้สัตว์
สบายมึงหน่อย
ออกไปเดี๋ยวนี้นะเธอฉันไม่ต้อนรับเธอหรอกที่รัก วิบวับวิบวับวิบวับ
มึงเข้ามาไอ้เหี้ยมึงเข้ามาอีก
มึงมาทำอะไรนี่
ดำเดียดำ
ฮะ
เฮ้ๆกูได้
เออไม่ได้เลยป่ะ บิบบับบิบบับบิบบับ บิบบับบิบบับมาดิเข้ามาเข้ามาแบบตรงกูหน่อย
น้ำหมดยัง เป็นบอยหมดยัง
อันแน่ ตกใจนะเราเนี่ยกู carry เหรออันนี้กู อันนี้นายกู carry ใช่ไหมเพื่อน
เปล่า
บิบบับบิบบับ
กูกำลังหาของอยู่ว่าของไหนที่ฆ่ามึงได้วะ ไอ้เหี้ยมึงได้แต่เกาะวะ
อะไรของมึงอะไรของมึงบิบบับ บิบบับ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  บิบบับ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 
ตอนคิดว่า
กูขอโอกาสอีกครั้งเว้ยกูขอโอกาสกูขอโอกาส
โอเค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 
ขอกูขอเต็มก่อน
Before where you are
มันตอนแรกก็หัวบีบไปเลยนะ
came from you can no man
แต่มัน ไม่ใช่เก่งคนละ ดัง
โอ้กูรู้แล้วอติกูยังไม่มา
ไปป้อมดีกว่านี่อย่าป้อมเล่นก่อนแล้วกันโอ้เครื่องหล่อลิพระเจ้าโคตรแรงเนี่ยเอ็นดอร์แรงวะ
มึงดูกูก่อนว่ากูจะแรงไหม
อุ้ยอุ้ยหมัดไฟตะมะ มันออกมาไซตามะด้วยทุกคนพระเจ้าแม่งกลัวมากเลยตอนนี้กูตัวจนกูกลัวจนไข่กูสั่น
ไอ้ขี้หีจริงๆหนีมึงอ่ะ
ใครหนีใครหนีดูไหมนะอยู่ป้อมอยู่นะ
มึงมาว้ามามึงว้าเข้ามา
อะอะไรของมึง บิบบับบิบบับบิบบับงงงไง
ตามนี้นะน้ำดำดีนะดำดำดำเราไปละ
จะป้อมแรกทำเป็นจะป้อมแรกทำเป็นอ้วนเอาไว้นะรู้
อ๋อมึงใครที่โง่กว่ากันไอสัตว์
มึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิมึงเก่งมั้ยเข้ามาเก่งมั้ยเข้ามาเก่งมั้ย
มึงเข้ามามึงเข้ามามึงมาเข้ามา
ฮะ แป๊บแป๊บแป๊บ
กูรู้ว่ามึงจะเอาหลอยป้อมกูไอ้เหี้ยกูรู้
รอปืนใหญ่ก่อนรอปืนใหญ่ก่อนโอ้ยเก็บอีกโอ้เก็บเลือดอยู่รอปืนใหญ่แป๊บนึงใจเย็นๆน้องบ่าว
พูดมากไว้เหี้ยเดี๋ยวกูตบปากแม่งเลย
น้องบ่าวปากเหม็น น้องบ่าวปากเหม็น
มามึงปืนใหญ่มึงมาแล้วเหรอไอสัตว์
เอามึงแล้วของมึงอะไรของมึง
มามึงเข้ามา เอามาอีกเข้ามาเข้ามา เรียกมึงเมื่อไหร่มึงจะมาวะเอามาแล้ว
น้องบ่าวปากเหม็น น้องบ่าวปากเหม็น น้องบ่าวปากเหม็นปากเหม็นน้องบ่าว
กูรู้สู้ไม่ไหวกูรู้กูสู้ไม่ไหว
ไป อุ้ยทำไมมาสตมาออกวงกะโหลไก่เฮียกลับมาใหม่ดิ
ไม่
มึงจริงๆมึงสู้ carry ป่ะเดี๋ยวนี้มึงคือมึงไม่สู้ carry ป่ะฮะ
มึงเล่นเกาะนี่หว่า
ใครก่อ
ดูด
no no no
มึงดูดเลือดด้วยเฮียโอ้โห
เช่นเช่นโง no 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 อ้างอ้างไอ้เหี้ยอ้างที่อ้างไม่ฟังไอ้สัส เอ้ยเอ้ยไม่บอกไม่กล่าวกันเลยมาโอ้โหเหี้ยนี่ใส่สันดาน
คุยอะไรสัตว์
มาดิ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 
เออปากดีปากดี
เฮ้ยเดี๋ยวกูปรากฏกันนะคะ
ไม่กูไม่เชื่อ
จริงๆ โอ้โห no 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 no
มึงมาอะไรมาอะไรตรงนี้มึงมาอะไรตรงนี้
เออ
แพ้แพ้แพ้
โอ้โอ้โอ้เหี้ยอะไรของกูเนี่ย
แพ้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 
ที่ป้อมกูแล้วเหรอ
ไอ้ไก่ควายโง่
มาเจ๊ใหม่เจ๊ใหม่เจ๊ใหม่มา
ไอ้โง่ไอ้ไก่ควายไก่ฮ่า
กูชนะกูตาเดียวแค่กูตาเดียวแค่กูตาเดียวแพ้กู
ไอ้ไก่ควายไอ้กากแม่มึงกากกาก